จังหวัดสตูลนะครับแม้จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาชูจุดเด่นด้านทรัพยากรหลากหลายครับเปิดเส้นทางล่องเรือชมวิวกินอาหารวัตถุดิบที่สดใหม่จากท้องถิ่นนะครับเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวจากชุมชนเข้มแข็งในพื้นที่ครับ เมื่อสภาพพื้นที่ที่มีสายลำคลองเชื่อมมุ่งสู่ทะเลกว้างทำให้กลุ่มชาวบ้านที่เข้มแข็งก็รวมตัวกันจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวภายใต้ชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักเที่ยวตำมะลังและมีสมาชิกในกลุ่มเกือบ10 คนนะครับเปิดการท่องเที่ยวล่องเรือชมวิวกินอาหารเพราะว่ามีความสมบูรณ์ของธรรมชาติของป่าชายเลนแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามหลายจุดนะครับมีจุดล่องเรือไปทางหมู่บ้านริมชายคลองตำมะลังเส้นทางการล่องเรือมุ่งหน้าสู่ป่าคลองลัดเลาะไปตามริมป่าชายเลนครับมองเห็นทิวเขาสันกาลาคีรีที่เป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาตีวังซาครับซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียเกือบตลอดทั้งแนวทอดตัวในแนวตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ถ้ายิ่งล่องเรือนะครับไปหลังจากที่ฝนตกเสร็จเนี่ยทิวเขาก็จะมีหมอกปกคลุมสวยงามค่อยๆล่องเรือไปยังตามป่าชายเลนนะครับพบภูเขาหน้าผาสูงแล้วก็มีฝูงนกเหยี่ยวภูเขาครับที่พากันมาบินโฉบเฉี่ยวลงมาตามเสียงเป่านกหวีดเรียกนะครับทำให้นักท่องเที่ยวนั้นก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจไปด้วยครับ นางสาวฮามินะปูหัดประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักท่องเที่ยวตำมะลังนะครับก็นำร่องเปิดพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับตอนนี้เลือกที่จะชูจุดเด่นด้านการท่องเที่ยววิถีชุมชนคนริมคลองขึ้นมาครับนอกจากมาล่องเรือดูวิวสวยๆแล้วนะครับยังมีอาหารปิ้งย่างบนเรือครับมีไก่ย่างลูกชิ้นย่างปลาทูย่างแล้วก็เมี่ยงปลาเผาครับทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยมีทริปย่างปลาบนเรือแบบนี้ครับคุณผู้ชมราคาเนี่ยคิดหัวละ800 บาท
เราจะเปิดประสบการณ์ใหม่คือทริปนี้ก็คืออย่างน้อยใช้เวลามาสัก 2-3 ชั่วโมงอยากให้มีเวลา enjoy กับธรรมชาติคือเรามาพักผ่อนจริงๆนะคะท่านใดสนุกสนาน มีการนักตกปลาก็พาเบ็ดพาอะไรมาได้นะคะแล้วก็เรามานั่งกินลูกชิ้นมากินปลาย่างมากินเมี่ยงปลานะคะแล้วก็ กินบรรยากาศเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะเป็นแบบสบายๆล่องเรือไปด้วยแล้วก็เราเปิดเพลงให้บรรยากาศไปด้วยโดยที่ไม่รบกวนธรรมชาตินะคะเราเปิดแต่พองามนะคะ
เบื้องต้นนี้ราคาตกหัวเท่าไหร่ได้ครับตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้นะคะประมาณ800 บาทเพราะว่าเราใช้น้ำมันเยอะนะคะตรงนี้ส่วนอาหารที่วางแผนไว้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะมีผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็มีปลาอย่างหลักๆคือปลานะคะปลาไก่ย่างเงี้ยก็ขนมจีนแล้วก็ข้าวผัด แล้วก็มีพวกผลไม้ก็มีน้ำหวานน้ำดื่มอย่างเงี้ยค่ะ
ตำมะลังเป็นชุมชนหน้าด่านจากสตูลไปลังกาวีครับมีจุดเด่นก็คือป่าชายเลนมีนกเหยี่ยวอินทรีมีอาหารทะเลสดๆสามารถท่องเที่ยวกันได้ที่ชุมชนตำมะลังเป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนครับ ใครสนใจอยากไปท่องเที่ยวกันนะครับให้เบอร์ไปติดต่อเผื่อจะไปเป็นคณะจะได้มีการจองเรือเตรียมอาหารกันให้พร้อมนะครับให้เบอร์ไว้ 0930787122 ครับ